สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยคลิปนี้กันนะครับ ว่าโจทย์ข้อนี้จะทำยังไงเนาะโจทย์ข้อนี้ครับดำจะชนะได้เนี่ยครับมีกรณีเดียวเท่านั้นคือดำจะต้องปิดชายแดนทั้งหมดนี้ ให้ได้ทั้ง 5 จุดนี้เลยนะครับ โดยที่จุดสำคัญของสีดำจะมีอยู่ 2 จุดนะครับ คือจุดที่ A กับ B ตรงนี้นะครับ 2 จุดนี้เดินจุดไหนก่อนก็ได้นะพอเดินแล้วสมมติเดินที่จุด A ก่อน รูปนี้นะครับ สีขาวเนี่ยจะรับมือได้แค่แบบนี้เท่านั้นนะครับ ขาวจะไม่สามารถรับมือแบบปิดบ้านตรงๆได้ เพราะอะไร
ถ้าขาวรับมือแบบปิดบ้านตรงๆเนี่ยจะถูกอัตลิแล้ว
ขาวเนี่ยครับจะตายทั้งกลุ่มเลยทันทีนะครับ การเดินเม็ดนี้ของดำนะครับทำให้ขาวเนี่ยเหลือทางเลือกเดียวก็คือต้องปิดบ้านที่นี่ การเดินโยนเม็ดนี้เข้ามานะครับเป็นเม็ดที่ดีมาก เพราะว่าพอปิดบ้านตรงนี้แล้วเนี่ยแผลตรงนี้ก็เหมือนได้ปิดเป็นเซนเต้ไปด้วย เพราะว่าขาวเดินเข้ามาไม่ได้เกิดการช็อตลมตัวเองนะครับ จุดที่ 2 ที่ดำจะต้องเดินก็คือการเดินตัดที่นี่นะครับจุดนี้นะครับขาวก็เหมือนกันครับ ขาวต้องมากินที่ C3 นะครับ ขาวไม่สามารถมาจับกินที่ D4 ได้ เพราะว่าถ้าขาวจับกินที่ D4 นะครับ จะถูกถ้าชกจมูกตรงนี้ แล้วกลายว่าบ้านจะพังเยอะมากนะครับ พอปิดตรงนี้ปุ๊บดำก็ได้ปิดเซนเต้ที่นี่ ขาวมากินดำได้เบียด ขาวรับดำเชื่อม ขาวเชื่อม และพอดำอัตลิที่นี่นะครับ จะเห็นว่ารูปนี้ครับ สีดำจะได้ปิด end game ทุกที่ที่ต้องการทำให้เกมนี้ครับดำจะชนะขาวทั้งหมด 1 แต้ม